ถ้าเกิดคนที่ฉีดอินซูลินอยู่
ครับ
ต้องถามเลยว่าสามารถที่จะทานได้ไหมคะ
ตรงนี้เนื่องจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับอาหารทั่วไปแต่ว่า
อืม
มีการกำหนดแล้วก็ควบคุมตัวสารอาหารให้มันมีความคงที่
ค่ะ
เท่ากับว่าคนที่ฉีดอินซูลินถ้าเกิดว่ามีการนับ carb แล้วก็คำนวณสารอาหารเนี่ยก็คือปรึกษาแพทย์แล้วสามารถรับประทานได้ตามปกติแล้วก็ในเรื่องของคนไข้ที่เป็นโรคไตอาจจะมีเรื่องของภาวะการอักเสบหรือว่ามีภาวะที่เป็นของเสียอยู่ในร่างกายค่อนข้างมาก
อืม อ
ฉะนั้นเนี่ยืเรื่องของคนไข้โรคไตเลยจำเป็นจะต้องมีการเลือกกินอาหารที่พิถีพิถันมากขึ้น
ม คุณนี้คะถ้าเกิดเราพูดถึงอาหารตัวนี้ที่บอกว่าทานได้ผ่านการรับรองจากสวทชสนับสนุนจากสวทชเนี่ย
ครับ
คุณนิกก็รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมสถาบันนี้
ครับสวทชก็คือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีแห่งชาติก็จะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตัวงานวิจัยครับอันนี้ได้ข้อมูลจากทางผู้ผลิตว่าไอตัวผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยก็คือมีการพัฒนาร่วมแล้วก็ขอความเห็นทางสวทชด้วยก็คือวางใจได้ว่าอย่างน้อยคือ
อืม
product นี้มีความปลอดภัยต่อสุขภาพแล้วก็ตรงตามความต้องการทางด้านร่างกายของแต่ละสูตรเลยสามารถกินได้อย่างปลอดภัยนะครับ
บางทีเนี่ยถ้าให้เราไปเลือกทานอาหารแล้วรู้สึกว่าการทานอาหาร5หมู่มันยากนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยแล้วเราจะทานอะไรได้บ้างแบบนี้นะคะเมื่อกี้เราพูดถึงคนที่เป็นเกี่ยวกับเบาหวานหรือว่ามีภาวะเสี่ยงนะคะนี่เลยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่เห็นหน้าตาแบบนี้กล่องสีเขียวอย่างนี้นะคะก็จะเป็นสูตร
ครับ
L เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะตา Dr.Ong-ard ซึ่งคุณเนี่ยสามารถจะนำไปผสมนะคะกับน้ำที่เป็นอุณหภูมิห้องก็ได้หรือว่าน้ำร้อนก็ได้นะแล้วแต่ว่าคุณจะชอบอะไรนะคะนี่เลยค่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้สำหรับสูตรนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมค่ะที่เป็นผสมหลักๆเลยก็คือมะขามป้อมอินเดียแล้วก็ยังมีส่วนผสมที่เป็นโครเมียมด้วยทีนี้โครเมียมค่ะช่วยอะไรบ้างคะ
โครเมียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่ร่างกายต้องการในปริมาณน้อยแล้วก็เคยมีการศึกษาว่าตัวโครเมียมเองอาจจะช่วยให้การนำน้ำตาลหรือกลูโคสไปใช้ในร่างกายอ่ะมันจะมีความดีขึ้นได้ในบางคน
อืม ค่ะ อืม
ครับก็ในตัวที่ผสมมาตรงนี้ก็คือเชื่อว่าอาจจะช่วยให้บางคนสามารถใช้น้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นก็คือช่วยควบคุมน้ำตาลแบบอ้อมๆครับผม
อ๋อ อ๋อตัวนี้ก็คือช่วยควบคุมแบบอ้อมๆได้
ใช่นอกเหนือจากตัวโครเมียมแล้วเนี่ยตัวที่จะมีผลที่ค่อนข้างชัดเจนตัวหนึ่งคือตัวมะขามป้อมอินเดีย
อืม
ครับตัวนี้มันจะมีสารสกัดที่มาจากมะขามป้อมเองซึ่งตัวมะขามป้อมอินเดียมันจะมีสารหลักๆที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อา
ที่มีผลต่อเรื่องของสุขภาพในแง่บวกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับถ้าเราจะพบว่าเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระเองมันจะช่วยชะลอเรื่องของโรคต่างๆที่มาจากเรื่องของพวก aging หรือว่าอายุการใช้งานที่มากขึ้น
อืม อ๋อ
ครับผมถ้ากับโรคที่มาจากความเสื่อมต่างๆตัวนี้ก็ช่วยชะลอได้ในระดับหนึ่ง
อ
ครับแล้วก็มีสารตัวหนึ่งที่อยู่ในมะขามป้อมเองที่จะช่วยในเรื่องของน้ำตาลในเลือดคือตัว
ืม
chlorogenic acid ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่ช่วยยับยั้งการทำงานของตัวเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยน้ำตาลในลำไส้
ค่ะ อ
ก็คือืจะทำให้คาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้าไปถูกย่อยน้อยลงบางส่วน
ม
ก็จะช่วยให้คาร์โบไฮเดรตบางส่วนเนี่ยก็ไม่ถูกย่อยแล้วก็ทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นน้อยกว่า
ค่ะ อ๋
ครับผม
ถ้าเกิดคนที่ฉีดอินซูลินอยู่
ครับ
ต้องถามเลยว่าสามารถที่จะทานได้ไหมคะ
ตรงนี้เนื่องจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับอาหารทั่วไปแต่ว่า
อืม
มีการกำหนดแล้วก็ควบคุมตัวสารอาหารให้มันมีความคงที่
ค่ะ
เท่ากับว่าคนที่ฉีดอินซูลินถ้าเกิดว่ามีการนับ carb แล้วก็คำนวณสารอาหารเนี่ยก็คือปรึกษาแพทย์แล้วสามารถรับประทานได้ตามปกติ
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
ครับเพราะว่าตัวมันเองก็จะมีการ คือประมาณว่าที่มีกินแล้วเนี่ยมันจะมีการควบคุมระดับปริมาณคาร์โบไฮเดรตให้อยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างพอดี
อ๋อ
ครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าบางมื้อเนี่ยอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศมาทานตัวนี้เสริมสารอาหารเข้าไปก็สามารถทานได้จริงๆเนี่ยคนที่เป็นโรคไตด้วยเนี่ยก็จะมีที่ว่าอาจจะเคยเป็นเบาหวานมาก่อนด้วย
อืม
ในรายที่เป็นเบาหวานแล้วควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดีเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหากับอวัยวะตัวอื่นโดยเฉพาะตัวโรคไตได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนอกเหนือจากเบาหวานแล้วคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูง
อืม
เป็นระยะเวลานานแล้วควบคุมได้ไม่ดีก็มีโอกาสเป็นโรคไตเหมือนกันเราจะมีคำศัพท์ทางการแพทย์ตัวหนึ่งคืออัตราการกรองของไตเขาลดลง แล้วก็ในเรื่องของคนไข้ที่เป็นโรคไตอาจจะมีเรื่องของภาวะการอักเสบหรือว่ามีภาวะที่เป็นของเสียอยู่ในร่างกายค่อนข้างมาก
อืมๆ อ
ฉะนั้นเนี่ยืเรื่องของคนไข้โรคไตเลยจำเป็นจะต้องมีการเลือกกินอาหารที่พิถีพิถันมากขึ้นแล้วก็ต้องมีจำเป็นจะต้องมีเหตุผลที่ต้องระวังเรื่องของสารต่างๆมากขึ้นที่เลือกกินเข้าไปด้วยครับ
ม ค่ะ อ๋ออย่างงี้นี่เองนะคะแล้วไอ้ตัวที่เมื่อกี้ถามไปก็คือโกจิเบอร์รี่
ครับ
กับตัวใบบัวบก
ครับ
มันดียังไงอะคะสองตัวนี้
ครับสำหรับ โอเคสำหรับในคนไข้โรคไตจริงๆ2ตัวนี้สามารถเลือกรับประทานได้เพราะว่าทั้ง2ตัวเนี่ยทั้งสารสกัดที่มาจากตัวโกจิเบอรี่กับสารสกัดที่มาจากตัวใบบัวบกเองจะมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบแล้วก็มีเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อา
ซึ่งจะช่วยบรรเทาเรื่องของผลข้างเคียงอันเนื่องมาจากโรคไตได้นะครับ
อืมๆ เยี่ยมเลยนะคะ
อย่างตัวโกจิเบอรี่เองก็สารหลักๆที่จะมีพวกลูทีนซีแซนทีนแล้วก็สารพวกกลุ่มเบตแคโรทีนอยด์เบต้าแคโรทีนค่อนข้างมาก
อืม
ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยมันจะมีข้อมูลมาทางว่าคนที่ได้รับสารเหล่านี้เป็นประจำจะชะลอเรื่องของการอักเสบโดยเฉพาะเรื่องของภาวะหลอดเลือด
ค่ะ
ซึ่งมักจะเจอในคนไข้ที่เป็นโรคไตมาระยะเวลานานได้
อ๋ออย่างงี้นี่เองนะคะ
ครับผม ฉะนั้นก็แปลว่าเรื่องของนอกจากการกินอาหารทั่วไปแล้วเนี่ยก็สามารถเลือกกินผลิตภัณฑ์ที่มีสารเหล่านี้อยู่ก็เป็นการบรรเทาปัญหาได้ทางหนึ่ง
อา